นะจะมีเสียงคางนะครับ ช่วงที่ 150 เนี่ยเห็นไหม จะเกิดการ spark คือหน้า contact ก็ค่อยจากออกนะ ก็ค่อยจากออกจาก NC ไป NO เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโหลดกระแสเยอะๆนะครับ จะเกิดการ spark ขึ้นระหว่างหน้า contact ทำให้ contact เสียหายได้ง่าย ด้วยการ soft start ของอินเวอร์เตอร์เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์แบบจ่ายไฟมาเต็ม 220 โวลต์อันนี้เหมาะสลับไปเลยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กได้เลย ชั่วพริบตา เห็นไหมเนี่ยก็พริบนิดนึงนะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการตัดต่อเร็ว แล้วก็อินเวอร์เตอร์ไม่มีระบบ soft start หรือทำอะไรก็ได้ให้ soft start ทำงานไปก่อนแล้วอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ หากเราจะนำ power relay มาใช้กับอินเวอร์เตอร์ที่มี soft start เนี่ย เราจะต้องหน่วงเวลาแรงดันไฟที่จะเข้ามาเลี้ยงคอยของลวดรีเลย์ให้มีแรงดันไฟเต็มที่ก่อนเพื่อจะให้รีเลย์ทำงานทันที โดยใช้อะไรก็คือใช้ timer หน่วงเวลาสัก 10 วินาทีก็ได้ประมาณนี้ timer หรือ Sino timer ก็ได้นะครับ Sino timer ราคาสูสีกันกับ timer นะ timer ที่เป็นรีเลย์ที่มีซ็อกเก็ต ราคาก็100กว่าบาท timer ทุกวันนี้ก็100กว่าบาทพอๆกัน Sino timer หรือว่า AC Protector เนี่ยมีฟังก์ชันใช้งานเยอะกว่า timer อีก สามารถตั้งเวลา Start up แรงดันไฟเข้าแล้วก็จะนับถอยหลังหน้า contact ต่อไฟออกไปนั่นเอง ที่ต่อไว้ก็คือต่อลักษณะเหมือนเดิม เพียงแต่แรงดันไฟคอยนะครับของขดลวดเนี่ยขดลวดpower relay นี่ที่จะต่อมาจาก in solar cell ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้NC ก็คือต่อการไฟฟ้าปกตินะครับ NO ก็ต่อโซลาร์เซลล์ปกติ แล้วขั้ว NO นะครับมาผ่าน Sino Timer หรือผ่าน AC Protector นี่ก่อนทางเข้านะ in นี่ ทาง line neutral นะครับ ส่วน line neutral ที่ขาออกนะครับขาเอาเนี่ยก็ค่อยมาเข้าขดลวดของ power relay ทีนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุม power relay อีกทีนั่นเอง เราแค่จะอาศัยหน่วงเวลา start up นั่นเองนะครับ การทำงานอันนี้ก็น่าจะมองเห็นอันนี้คือขั้ว common ก็คือออกเหมือนเดิมนะครับ มาผ่านตัวโซลาร์หรือ smart switch เหมือนเดิม ผ่านเบรกเกอร์ออกไปหาโหลดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต่อเหมือนเดิม เบรกเกอร์ตัวนี้ของโซลาร์เซลล์ที่มาเข้า ตัวนี้ก็เบรกเกอร์ของการไฟฟ้า ผมจะเอาเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์ขึ้นก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ทีนี้ก็เปิด เบรกเกอร์ของตัวการไฟฟ้า อันนี้คือต่อการไฟฟ้าทำงานนะตอนนี้นะครับก็คือติด นะทีนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ ทำงานนะ ตัวนี้ก็จะเริ่ม start up ขึ้นมานะครับ เห็น power up ไหมนับถอยหลัง นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงคราง ไม่มี แถมตัดต่อเร็วด้วย โหลดแทบจะหลอดไฟแทบจะกระพริบนิดเดียวนะครับ และทีนี้เมื่อ อินเวอร์เตอร์หมด ปิดนะครับ ก็จะมีกระพริบนิดเดียว นะครับ ดีกว่า พวกตัวนี้ พวกตัวนี้ก็คือกับอาจจะประมาณสัก1วินาที อันนี้น่าจะครึ่งวินาทีแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อ on นะครับ เมื่ออินเวอร์เตอร์ทำงาน ตัว Sino Timer หรือว่าตัว AC Protector ก็นับถอยหลัง นะครับ นับถอยหลังกระพริบนิดเดียวช่วงสลับ ตัว Sino Timer หรือว่า AC Protector เนี่ยนะครับ จะสามารถตั้งเวลา Start Up เมื่อแรงดันไฟเข้าก็คือจะนับถอยหลังให้ต่อไฟออกไป ตั้งเวลาได้อยู่ที่โปรแกรมที่ 4 ก็คือ P4 นั่นเองนะครับ กดเซตนะครับ กดเซตค้างไว้ กดเซตไปเรื่อยจนอยู่ที่ P4 นะครับ P4 นะ ทีนี้ปกติเขาตั้งไว้ที่ 5 วินาที เราตั้งประมาณสัก ผมนับดูแล้วน่าประมาณสัก 7 วินาที 7-8 วินาที ในการ start up ของอินเวอร์เตอร์ กดเซตค้างไว้เหมือนเดิม กดเซตอีกไปเรื่อยๆจนไป P4 นะครับ แล้วก็กดขึ้นลงได้เลย เราจะเอาขึ้นนะ จากปกติที่ 5 วินาที ผมจะเอาสัก 7 วินาทีแล้วกัน ประมาณนี้ก็ปล่อยก็ได้ หรือจะกดเซตไปเรื่อยจนครบ loop ก็จะ เป็นการบันทึกปล่อยไว้ก็ได้ครับอันนี้คือบันทึกไว้ที่ 7 วินาที นะ7วินาทีแล้วทีนี้ผมก็ อินเวอร์เตอร์หมดนะครับ สลับนิดเดียวกระพริบนิดเดียวอันนี้เป็นการสลับไปเลย ทีนี้เมื่ออินเวอร์เตอร์ทำงาน ทีนี้ตั้งไว้ 7 วินาที รอ จะพัดลมจะหยุดทำงาน จะตรงกันกับพัดลมของอินเวอร์เตอร์ก็คือประมาณ 7 วินาที เมื่ออินเวอร์เตอร์จ่ายไฟพัดลมก็จะวีดนะครับ ประมาณ 7 วินาทีพัดลมหยุด แล้วก็ตัว Sino Timer ก็ต่อให้ power relay สลับไฟได้พอดีนะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ สลับไปเนาะอันนี้ก็คือไฟหมด นับนะ นะครับ เนี่ยตั้งไว้ 7 วินาทีพัดลมตัวนี้ก็หยุดพร้อมกันกับตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นวิธีแก้สำหรับใครที่ใช้ power relay แบบนี้ แล้วต้องการเอามาใช้กับอินเวอร์เตอร์ที่มี soft start ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ และตรงนี้นะครับผมเอามาต่อตัว Sonoff ตัว Smart Switch นี้ Smart Switch นี้ผมดูแล้วข้างใน contact ของ relay จะอยู่ที่ 16 แอมป์กรณีเรามาใช้ตัวนี้ตัวนี้ 80 แอมป์ใช่ไหมก็ไม่ balance กันก็จะต่อข้ามไปก็ได้นะครับ หรือจะเอาตัวนี้ไปขับ เอาตัวนี้ไปขับรีเลย์อีกตัว เอาไปขับคอยรีเลย์นะครับขับคอยรีเลย์แบบ 220 โวลต์หมุนตัวนี้ เอาแบบ contact เดียวก็มีเพื่อตัดลาย เพื่อขยายกระแสนั่นเอง เพราะตัวนี้ได้แค่ 16 แอมป์ แล้วตัวนี้ 80 แอมป์ก็เป็นคอขวดตรงนี้ ตรงนี้กระแสไม่เพียงพอ อันนี้เป็นการแค่ประยุกต์ใช้ตัว power relay ที่ว่านี้เพื่อต้องการให้ตัดต่อเร็ว แล้วก็ใช้กับตัว inverter ที่มี soft start โดยใช้ timer มาช่วย กระแสไม่จำเป็นต้องเอาเยอะนะครับ timer ตัวนี้หรือจะใช้ timer ทั่วไปก็ได้แล้วแต่เราตัดต่อเร็วนะครับนะหรือว่ามีการสลับไฟที่เร็วนะ สังเกตไฟกระพริบนิดเดียวนะครับ นะ เหมือนไฟตกนิดเดียวเนี่ยก็คือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ดับ แต่ถ้าเป็นวินาทีขึ้นไปดับแน่นอน ถ้าเป็น millisec ประมาณสักครึ่งวินาทีพอได้นะเมื่อไฟมา ก็หน่วงเวลานั่นแหละ ให้อินเวอร์เตอร์ จ่ายไฟได้เต็มที่นั่นเอง ทีนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็ตามที่เคยแนะนำไปก็คือใช้ตัว timer นะครับ delay on delay on ก็คือหน่วงเวลาเปิด H3Y-2 เป็น timer อันนี้ใช้เป็นแบบ contact เล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามาแทนตัว Zero Timer AC Protector นี้ ปกติก็จะมีชุดตัว socket มาด้วย แล้วก็ใส่ขา ต่อยังไง ก็คือเอามาต่อแค่ตัวแทน Zero Timer ส่วนเราจะใช้ตัวนี้หรือตัวนี้อันนี้แล้วแต่เรานะ ถ้าตัวนี้ก็ตัวเล็กดี ราคาสูสีกันนะครับ100กว่าบาท อันนี้ก็ดีก็คือสามารถตั้งโวลต์ต่ำโวลต์สูงตัดได้ด้วย กระแสได้ด้วย ส่วนตัวนี้แค่หน่วงเวลาอย่างเดียวนะครับ ไม่มี protector ก็คือหน้าที่หลักของเขาเลยคือหน่วงเวลา ขา 13 14 เป็นขาเป็นแรงดันไฟที่มาจาก NO ของตัว power relay นี้ ก็คือเส้นนี้นั่นแหละ 13 ต่อกับ 9 14 ต่อกับ 12 ก็คือจำถึงกันนั่นเอง ทีนี้เราจะเอา NO ก็คือเนี่ย normal open ก็คือปกติเปิดนะครับ เราจะเอาตัวปกติเปิดก็คือ NO นั่นเอง ขา 5 กับขา 8 นี่ไปต่อตัวนี้ออกไป ไปขับคอยของ power relay นั่นเอง ก็คือไฟออกขา 8 กับขา 5 มาเข้าคอยของ power relay 12 กับ 14 เป็นขั้วลายตอนนี้ผมต่อนะครับ ก็คือเป็นไฟเข้าขา 9 กับขา 13 ก็เป็นขั้ว neutral ก็จะต่อลักษณะอย่างนี้ เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน เวลาต่อใช้งานเราก็ต้องทำให้ตรงนะครับกลับด้านให้ถูก ต่อขั้วสายให้ถูก ก็คือจำกันอย่างนี้เองนะครับ เนี่ยขั้วตรงนี้ ก็คงจะมองเห็น อันนี้สำหรับมือใหม่หน่อย ประมาณนี้เนี่ย จำใส่กัน อันนี้ก็คือมาจาก NO ของ power relay นะครับ ก็คือไฟเข้านั่นแหละ จากที่ timer จากตัวที่ NO timer ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เพียงแต่ถ้าเรามาใช้ตัว relay timer อย่างนี้นะครับ ก็จะมีการจำสายหน่อยนิดนึง แต่ตัวนี้ไม่ต้องจำนั่นเอง เดี๋ยวผมจะวางไว้อย่างนี้ อันนี้ก็จะขนาดเล็กบางกว่าตัวนี้นะ ไว้นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาเป็นแบบ 10 วินาที ก็คือ delay 10 วินาที หน่วงเวลาเปิด 10 วินาทีสูงสุดนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ 7 วินาที ผมก็ต้องตั้งตัวนี้ ให้อยู่ที่ประมาณ 7 วินาทีประมาณนี้นะ เพราะว่าเราใช้ไม่เกิน 10 วินาที 7 วินาทีสำหรับ หน่วงสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะเปิดไฟเข้านะครับ เปิดไฟเข้าการไฟฟ้า อันนี้คือติด เลยนะ การไฟฟ้าต่อไปแล้ว อันนี้อินเวอร์เตอร์ ทีนี้ผมก็จะเปิดนะครับ เปิดไฟ ลองดู 7 วินาที นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีตัวเลขนับถอยหลังให้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในเป็นหน้าที่ของเขาเลยก็คือเป็น timer เป็น delay timer คือหน่วงเวลาเปิด หน่วงแค่เวลาเปิดนะ เมื่ออินเวอร์เตอร์หมดไฟนะครับ ก็จะกระพริบเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่หน่วงเวลาอยู่ประมาณ 7 วินาที หรือพัดลมตัวนี้หยุด พัดลมอินเวอร์เตอร์หยุด ระยะเวลาก็จะเสมอกันประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนอย่างนี้ เป็นการประยุกต์ timer มาแทนนะครับ มาแทนตัวนี้ ก็สลับเร็วนะครับ สลับเร็วกระพริบหน่อยหนึ่งก็เท่ากันนี่แหละ นะครับ นะ หรือจะตั้งมาเป็น 6 ก็ได้นะครับ หมุนลงมาเป็น 6 เป็น 5 ก็ได้ เอาพอดีกันกับพัดลมตัวนี้ พัดลมหยุดปุ๊บก็ให้มาก็ได้ แต่ผมจะตั้งเป็นสัก เอาสัก 6 เนาะ เพราะว่าตัวนี้อาจจะเสียเวลาไป1วิธีตอน ระบบรันตัวเลขตัวประมวลผลอยู่ตัวนี้ก็คือไฟเข้านับเลยอะไรอย่างนี้ ลองดู นับนะครับ ดูด้วยว่าจะเสมอกันกับ ระยะเวลาเสมอกันกับพัดลมของอินเวอร์เตอร์ไหม เห็นไหมครับ นะ หยุดปุ๊บอาจจะเร็วกว่าพัดลมหน่อยแล้วก็หมุนไปสัก6 วินาทีครึ่งนะ เราปรับได้อยู่แล้วนะครับเราหมุนเอาตรงนี้นะไม่ต้องไปกดปุ่มตั้งค่ายากเหมือนตัวนี้ ตัวนี้อาจจะโปรแกรมอาจจะแตกต่างแต่ละยี่ห้อนะครับตัวนี้อยู่ P4 อยู่โหมด 4 เวลา power up นะครับนับถอยหลังแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นบางรุ่นก็อยู่โหมด 14 โหมดอะไรอย่างนี้ก็ไปดูคู่มือนะครับคู่มือของ Signal Timer คู่มือ AC Protector ตัวนี้ว่าอยู่โหมดไหนตั้งเวลา power up นั่นเองขนาดกระทัดรัดดี นะครับก็ไม่เปลืองหน้าที่อะไรอย่างนี้ เพราะใช้แค่หน้าที่แค่หน่วงเวลา ทีนี้มา ดูนะครับมาดูการ spark การ arc การ spark ระหว่างหน้า contact เป็นยังไงบ้าง มาทดสอบตัวนี้กัน ว่าจะมีไฟ spark ไหมนะครับระหว่าง contact เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหลดไปสัก200 วัตต์ตอนนี้100 วัตต์นะเป็นหลอดไส้นะครับที่ใช้หลอดไส้เพราะว่าจะได้เห็นแสงกระพริบเวลาที่ตัดต่อสับเปลี่ยนถ้าไปใช้หลอด LED หลอด LED ไฟยังคงค้างอยู่มองไม่เห็นการกระพริบนะครับเพราะว่าหลอดไส้เป็นโหลดที่ดึงกระแสโดยตรงนะไม่มีการค้างของไฟเหมือน พวกหลอด LED ทีนี้มาทดสอบ spark หน้า contact การเกิด spark เกิด arc หน้า contact ของ power relay ทดสอบโดยใช้โหลดหลอดไฟไส้หลอดไส้นะประมาณ200 วัตต์เพื่อดูว่ากินกระแสประมาณนี้เกิด arc เกิด spark ระหว่างหน้า contact ไหมเกิดมากน้อยเพียงใดและสามารถแก้ได้ไหมครับผมจะปิดไฟนะ ปิดไฟมืดแล้วนะครับ ตอนนี้โหลดดึงไปแล้ว200 วัตต์นะดูที่ หน้ามิเตอร์ประมาณ190กว่าวัตต์นะครับ ทีนี้ก็สลับมาใช้อินเวอร์เตอร์ ครับ เอาใหม่นะครับ สลับมาใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ดู contact นะครับที เห็นนะครับแบบเมื่อกี้นะ มีการ spark นะครับ ทีนี้ทำการโมด้วยใส่ capacitor 4.7 นาโน หรือที่พิมพ์ตัว capacitor นะครับ 472 คล่อมระหว่าง NC NO ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นขา common ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็จำใส่กันฝั่งละ 2 ตัวนะครับ ฝั่งโซลาร์เซลล์กับฝั่งการไฟฟ้านั่นเองทั้ง NC NO อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะใช้หัวแรงที่มีวัตต์สูงหน่อย วัดกี่ระหว่างขานี้กับขานี้เลย อย่างนี้ ทั้งสองฝั่ง นะก็คือทั้ง line แล้วก็ neutral นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ก็แนบ ซ่อนไว้ประมาณนี้แอบไว้ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะทำการต่อเข้าไปแล้วก็ทำการทดสอบดูว่ายังมีการเกิด spark นะครับ มีแสง spark อยู่ไหม เดี๋ยวผมก็จะประกอบนะครับ ครับประกอบสายเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มี capacitor นะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ จากนั้นก็จะเปิด ปลั๊กไฟ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับการไฟฟ้า ทดสอบด้วยโหลด200 วัตต์นะครับ อันนี้198 วัตต์กว่าอันนี้กินการไฟฟ้าไปก่อนนะครับปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วก็ จะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ดู นะครับ รู้สึกว่าจะ เดี๋ยวผมต้องหาให้มองเห็นหน่อย อีกครั้งนะครับ วันนี้ทำบ่อยๆมีจะมีแสงไหม ลองได้หลายครั้งนะครับว่าจะเกิดมีแสง spark ไหม หายนะครับ เห็นไหม ไม่มีแสงนะครับ เดี๋ยวผมลองในหลายมุมเอาตรงนี้ นะครับ ลองในหลายมุม นะให้ลองในหลายมุมหน่อย หายเลยนะครับนะก็ตามทฤษฎีตามปฏิบัติตามหลักการของเขาก็คือ capacitor ตัวนี้จะช่วย ขจัด นะครับขจัด spark spike ออก นะครับไม่มีแสงเลยนะ นี่คือไม่มีแสงเลยนะครับอันนี้อินเวอร์เตอร์ ลองเปิดแสงลองเปิด ไฟนิดนึงนะครับ ดูนะ นะครับ ซูมแบบก่อนเดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆ เอาแบบใกล้ๆหน่อยเนาะ ซูมชัดๆเลยนะครับ นะ อันนี้ฝั่ง neutral นะเมื่อกี้ฝั่งลายนะครับสังเกตอันนี้เป็นเส้นสีฟ้านี่คือเส้น neutral นะตรงนี้ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีแสง ATS นะครับใช้ power relay ขนาด 80 แอมป์นะจะมี 120 แอมป์ด้วยสำหรับระบบใหญ่ๆแล้วก็มาใช้ตัวนะครับตัว delay ตัวหน่วงเวลานะ delay ไม่ใช่ relay นะครับ delay นะครับมาหน่วงเวลาสำหรับ soft start ของอินเวอร์เตอร์เพื่อจะให้ delay ได้ทำงานแบบเร็วนั่นเองสลับเร็วนะครับอาจจะใช้ตัว Signal Timer หรือ AC Protector นะครับที่มีการหน่วงเวลา Power Up ก็คือตอนเริ่มต้นนั่นเอง อันนี้ตั้งเวลาได้นะครับตั้งเวลาสัก 7 วินาที 7 8 6 7 8 ก็ไปปรับเอาระบบ soft start ของอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นอาจจะอาศัยเสียงจากพัดลมพัดลมหยุดก็หมดเวลาหน่วงอะไรอย่างนี้นะครับตามที่ทำให้เห็นนะอาจจะใช้ timer อย่างนี้ตัวเล็กๆก็จะเห็นทั้งการ spark ด้วยนะครับทดสอบการ spark จากแรกที่ยังไม่ได้ใส่ capacitor ค่าเล็กๆ 0.0047 ไมโครฟารัดก็คือ 4.7 นาโนหรือ 472 ที่ตัว capacitor นะครับ 400 โวลต์เขาเรียกว่า spark killer ก็คือตัวขจัดการ spark นั่นเอง ใส่สัก 4.2 ก็พอนะครับถ้าใส่ทั้ง line ด้วย neutral นะก็แนะนำสัก 4.7 นาโนนี่แหละนะครับผมว่าเป็นการ balance phase ของอินเวอร์เตอร์และก็การไฟฟ้าด้วยซ้ำไฟ AC ก็จะผ่าน capacitor ไปได้นิดนึงมันไม่มากนะครับไปถึงขนาดจ่ายกระแสได้ ถามว่าไฟจะย้อนกลับเข้าไปอินเวอร์เตอร์ไหมผมก็ทดสอบให้ดูหลายครั้งนะครับแค่ capacitor แค่ 4.7 นาโนไฟไม่สามารถย้อนไปทำลายพวก MOSFET หรือวงจรอะไรวงจร MOSFET ของอินเวอร์เตอร์ได้เป็นการปรับสมดุลด้วยซ้ำนะครับทำให้ไฟเรียบขจัดสัญญาณรบกวนนั่นเอง ปิดไว้ก่อนนะครับ เป็นการทนุถนอมหน้า contact relay ให้ power relay เราอยู่คงทนนาน กรณียิ่งถ้าใครใช้สลับไฟบ่อยอย่างนี้ สลับไฟบ่อยหน้า contact สลับบ่อยนี้ก็จะทำให้หน้า contact spark บ่อย แล้วก็เกิดคราบออกไซด์คราบสนิมคราบ ดำๆนั่นนะครับทำให้การสัมผัสของหน้า contact ไม่ดี capacitor ก็ช่วยได้ อันนี้เป็นเทคนิคแนวทางนะครับ ใครจะโมตามก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครพะวงใครกลัวก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา ก็เป็นการทดสอบ ATS Automatic Transfer Switch ทั้งหลายนะครับ ทั้งรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งแบบที่ใช้มาตรฐานทั่วไปนะครับ ที่เป็นกลไกทั้งแบบDIY ก็คือ Relay นะครับ เอา Relay Power Relay มาทำนะครับ ส่วนระบบ Magnetic นะครับ ที่ใช้ Magnetic ใช้ Relay ควบคุมได้หลายอย่าง มีระบบinterlock อันนี้ผมจะไม่ได้นำมาทดสอบไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ผมไม่ได้ใช้ระบบใหญ่ขนาดนั้น อันนั้นก็ดูตามคลิปท่านอื่นได้นะอันนี้เขามีสอนทำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมแค่มาทำให้เป็นแนวทาง modify การ DIY capacitor ใส่ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไป คลิปนี้มีเพียงตัวนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ